สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Ragnarok และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูลสกิลของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ ในคลิปนี้มาพูดถึงแนวทางการเล่นของอาชีพ Priest สาย Holy Light กันนะครับ เรื่องแรกก็คือภาพรวมของอาชีพ Priest สายนี้นะครับ โดย Priest สาย Holy Light นี้นะครับจะมีสกิลที่แรงไล่ไวแล้วก็มี buff ส่วนตัวด้วยนะครับ อาวุธที่ Priest ใช้ได้ก็จะมีกระบองคทาแล้วก็สมุดนะครับ สำหรับสายนี้เนี่ยจะแนะนำแค่ตัวของคทาแล้วก็สมุดเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวกระบองเนี่ยจะไม่มีค่าลดร่ายทำให้ร่ายสกิลช้านะครับ ดังนั้นสรุปแล้วก็คืออาชีพ Priest สาย Holy Light นี้นะครับจะใช้อาวุธเป็นคทาหรือว่าสมุดก็ได้ สำหรับตัวสกิล Holy Light นี่นะครับจะเป็นการสร้าง damage เป็นธาตุ Holy แบบเวทมนต์แล้วก็สามารถติด critical ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นค่า critical หรือว่าค่า status luck ของอาชีพ Priest เนี่ยก็จะมีความสำคัญเช่นเดียวกัน คล้ายๆกับอาชีพ Wizard เลยที่ Soul Strike เนี่ยสามารถติด critical ได้นะครับ ดังนั้น status ของอาชีพ Priest เนี่ยจะเน้นไปที่ค่า Int ค่า Dex แล้วก็ค่า Luck นะครับ ค่า Int จะเป็น status ที่เพิ่ม damage เวทมนต์แรงขึ้น ส่วนค่า Dex จะเพิ่มค่าลดเวลาการร่ายเวท แล้วก็ค่า Luck เนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical นะครับ ซึ่งสกิล Holy Light เนี่ยจะเหมือนกับสกิล Soul Strike ของ Wizard เลยก็คือ ถ้าเกิดเราทำค่าลดร่ายที่ตัวละครเนี่ยถึง ห้าร้อยห้าสิบ สกิล Holy Light จะไล่หลอดร่ายเวทนะครับ แล้วก็สกิลเนี่ยจะมี action ทันทีเลยก็คือพอโจมตีปุ๊บสกิลออกใส่ตัว monster ทันทีนะครับ ซึ่งหลักๆมันจะได้มาจากตัวคทาด้วย สองร้อย แต้มนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาที่เราฟาร์ม monster แล้วมัน drop พวกกระบองมาเนี่ยนะครับอย่าไปกดใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่าลดร่ายเนี่ยมันจะหายไป เผื่อใครบางคนงงว่าเอ้าเราทำไร้หลอดได้แล้วแล้วทำไมอยู่ดีกลายเป็นว่ามีหลอดร่ายเฉยนะครับ ดังนั้นสรุปแนวทางการอัพค่า status ของอาชีพ Priest สาย Holy Light เนี่ยก็คือจะอัพแค่ Int กับค่า Luck นะครับ สาเหตุที่ไม่ต้องอัพค่า Dex เนื่องจากว่า Priest เนี่ยมีสกิล buff ที่เพิ่มค่า Dex อยู่แล้ว เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปมี test ให้ดูว่าอาโคที่มีค่าลดร่าย ห้าร้อยห้าสิบ โดยที่ไม่อัพค่า Dex เลยเนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่ยังเป็นอาโคอยู่นะครับ สกิลแรกที่ควรอัพและเป็นสกิลหลักในการฟาร์มของเราก็คือ Holy Light นะครับ เป็นสกิลที่สร้าง damage ใส่ศัตรูเป้าหมายเดี่ยวธาตุ Holy แล้วก็จะแรงขึ้นตามค่า Int แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค นะครับ แต่ทางนี้แนะนำว่าอัพแค่เวลเก้าพอเนื่องจากว่าในร้านค้าจะมีแหวนหนึ่งอันที่จะเพิ่มเลเวลสกิลของ Holy Light เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวล แล้วก็เพิ่ม damage ของสกิล Holy Light แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าไม่อยากเปลือง point อัพสกิลไว้แค่เวลเก้าพอนะครับ ส่วน point ต่อมาแนะนำให้อัพสกิล Heal ไว้ที่เวลหนึ่งเพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Increase Agility นะครับ โดยสกิล Increase Agility นะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลใดก็ตามนะครับจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นอัพไว้แค่เวลเดียวก่อนเพื่อเอา buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ถ้าอัพเวลสูงๆมันจะได้แค่ค่า AGI เพิ่มขึ้นซึ่งอาชีพ Priest ไม่ได้ใช้นะครับ ต่อมาก็ไปอัพสกิล Angelus ไว้ที่เลเวลหนึ่งนะครับเพื่อเป็นทางผ่านไปอัพสกิล Blessing Blessing เลเวลสิบจะเป็นสกิล buff ที่เอาไว้เพิ่มค่า Strength Int แล้วก็ Dex อย่างละ ยี่สิบเอ็ด แต้ม buff เพิ่ม Int ก็ทำให้เวทแรงขึ้นส่วน buff เพิ่ม Dex ก็ทำให้ไล่เวทได้เร็วขึ้นนะครับ จากนั้นก็อัพสกิล Demon Bane ที่เลเวลสิบนะครับจะเป็นสกิลที่เอาไว้เพิ่มค่า Int โดยตรงเลย สามสิบเอ็ด แต้มนะครับ ตัว Priest เราจะได้ใช้ Holy Light ได้แรงขึ้น ส่วน point ที่เหลืออีกเจ็ด point เนี่ยอาจจะมาอัพสกิลอะไรก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอัพสกิล Increase Agility Level แปด จะเพิ่ม AGI ยี่สิบสี่ แต้มนะครับ เอาไว้ buff ให้เพื่อนก็ได้ หรือว่าจะอัพสกิล Angelus ให้เป็นเวลแปดก็ได้ครับ เพื่อเอาไว้เพิ่มค่าป้องกันกายภาพแล้วก็เวทมนต์ เป็นสกิลกดใช้เอาไว้ buff ทั้งปาร์ตี้ได้เลยนะครับ หรือจะอัพ heal เอาไว้ฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองหรือว่าเพื่อนในปาร์ตี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งใน skill point เจ็ด point ที่เหลือนี้นะครับ เราอาจจะแบ่งไปอัพสกิลอื่นบ้างก็ได้ อย่างเช่นอัพสกิล Luvos เอาไว้ขุดคนที่หายตัวอยู่ หรือว่าสกิล Decrease Agility ไว้ที่เวลหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ เอาไว้ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ auto skill ตอนที่ยังเป็น Necro อยู่ก็จะมีสกิล Holy Light เอาไว้สร้าง damage แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็มีสกิล Blessing เอาไว้ buff เพิ่มค่า Int แล้วก็เพิ่มค่า Dex แล้วก็สกิล Increase Agility เอาไว้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่เป็น Priest นะครับ สกิลแรกที่เราจะอัพก็คือ Turn Undead ไว้ที่เวลหนึ่งก่อน เพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Magnus นะครับ แล้วก็อัพสกิล Magnus ไว้ที่เลเวลสิบเพื่อเอาไว้สร้าง damage เป็นหมู่เป็นธาตุ Holy นะครับ สกิล Magnus มี cooldown สิบสอง วินาทีครับ จะเอาไว้ใช้ตอนที่ลง dungeon หรือว่าเอาไว้ใช้ตอนที่ลงหอคอยที่มีมอนห้าตัวนะครับ โดยในตอนที่สกิล Magnus ติด cooldown อยู่ก็ใช้สกิล Holy Light โจมตีต่อได้เลยนะครับ ซึ่งสกิลที่เป็น damage ตอนเป็น Priest เนี่ยจะมีแค่นี้ ใครอยากได้อัตราการฟื้นคืน เอช พี เพิ่มขึ้นอีกจะได้ประหยัดยาปั๊มเนี่ยก็ไปอัพสกิลเร่งฟื้นคืน เอช พี ก็ได้นะครับ หรืออาจจะสกิลเอาไว้เล่น พี วี พี เป็นหลักอย่างเช่นตัวของสกิลใบนะครับเอาไว้ที่เวลหนึ่ง เล็กเอทีนาเอาไว้ที่เลเวลหนึ่ง แล้วก็สกิลไคลี่ไว้ที่เลเวลหนึ่งแล้วก็สกิลแซนจูรี่ไว้ที่เลเวลสิบจะเป็นสกิลเอาไว้ที่ฟื้นฟู เอช พี สมาชิกแล้วก็สามารถสร้าง damage เป็นธาตุ Holy ใส่ศัตรูได้ด้วย แล้วก็มาอัพสกิลล้าง ซี ซี ก็ได้ไว้ที่เลเวลหนึ่ง แล้วก็อัพชุบชีวิตแล้วก็สละชีพเพื่อฟื้นคืนชีพให้กับสมาชิกนะครับ ส่วนพอที่เหลือของสาย พี วี พี เนี่ยจะอัพอะไรต่อก็ได้นะครับ ทีนี้บริเวณด้านขวาจะมีสกิลสร้างน้ำมนต์อยู่นะครับ เป็นสกิล passive ที่เราสามารถสร้างน้ำมนต์ได้เพื่อเอาไว้ใช้สกิลชนแก้วนะครับ โดยการสร้างน้ำมนต์ในเวอร์ชัน The Ragnarok นี้นะครับไม่ต้องไปยืนบนพื้นน้ำนะครับ แค่เราเข้าไปที่เมนู craft ของแล้วก็เลือกแท็บที่สาม ซึ่งวัตถุดิบในการ craft น้ำมนต์จะมีแค่ขวดเปล่าเท่านั้น เราสามารถซื้อขวดเปล่าได้จากร้านค้าได้เลยนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ auto skill ของ Priest สาย Holy Light นี่นะครับจะมีเพิ่มอีกหนึ่งสกิลมาจากตอนเป็น Arco ก็คือสกิล Magnificat ที่เป็นการเร่งการฟื้นคืน เอส พี นะครับ ต่อมาเป็นการแนะนำอุปกรณ์สวมใส่ของ Priest สาย Holy Light นะครับซึ่งแน่นอนว่าจะมีอาวุธสองแบบที่นำให้เล่นก็คือตัวของคทาแล้วก็สมุดนะครับโดยอาวุธคทาไม่ว่าจะเป็น tier พื้นหลังสีทองหรือว่าสีแดงจะมีค่าลดไล่ให้สองร้อยหน่วยนะครับ แต่ว่าตัวสมุดเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นสมุดสีทองเนี่ยไม่มีค่าลดไล่ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมุดสีแดงเนี่ยจะมีค่าลดไล่ให้ดังนั้นระวังไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธหรือว่าของสวมใส่ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยก็ให้ไปลง dungeon ต่างๆอย่างเช่น dungeon แรกที่เราจะเล่นกันก็คือ dungeon พีโอนี่นะครับจะเป็นดันที่มีโอกาส drop อุปกรณ์สีแดงหรือว่าจะซื้อเอาจากตลาดกลางก็ได้ เครื่องประดับต่างๆก็จะมี drop จาก dungeon เหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีเครื่องประดับอยู่สามอันที่สามารถซื้อจากร้านค้าได้นะครับโดยการใช้เหรียญเงินที่ได้จากการลงหอคอยนี้ไปแลก ประดับอันแรกที่น่าใช้มากๆสำหรับตัวอาชีพ Priest สาย Holy Light ก็คือประดับอันนี้นะครับ จะมีเอฟเฟกต์เพิ่ม damage สกิล Holy Light แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลเวลสกิลบวกอีกหนึ่งเลเวลอย่างที่บอกไปว่าเราควรอัพสกิลนี้ไว้ที่เวลเก้าเพื่อที่จะเอาประดับอันนี้มาใส่จะได้เพิ่มอีกหนึ่งเลเวลเป็นเต็มเลเวลสิบนะครับ พอเราเก็บเวลจนตัวละครเลเวลสามสิบสามก็ไปลงหอคอยให้ผ่านทั้งหมดสิบชั้นเนี่ยก็จะมีเหรียญเงินครบแล้วก็เอาไปแลกประดับนี้ได้เลยนะครับ ประดับอีกหนึ่งอันที่สามารถแลกได้จากร้านค้าก็คือประดับอันนี้ที่เป็นรูปเข็มขัดนะครับอันนี้จะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือจะเพิ่มเลเวลสกิลของแมกนัสเพิ่มขึ้นสองเลเวล เพื่อนๆอาจจะหยิบมาใช้ตอนที่ลงหอคอยหรือว่าลง dungeon ได้นะครับอาจจะอัพสกิลแมกนัสไว้ที่เลเวลแปดแล้วก็บวกอีกสองเลเวลจากประดับอันนี้นะครับ เราจะได้เอาอีกสอง point ที่ประหยัดไปเนี้ยไปอัพสกิลอื่นได้ และประดับอันที่สามที่สามารถใช้เหรียญเงินแลกซื้อได้ก็คือประดับที่เป็นรูปสร้อยคออันนี้นะครับประดับอันนี้จะเป็นสาย support ก็คือจะเพิ่มเลเวลสกิลให้กับ Sanctuary เพิ่มขึ้นสองเลเวล ใครที่กะว่าจะเล่น Priest ที่เป็นสาย support ผสมเข้าไปด้วยเนี่ยอาจจะอัพ Sanctuary ไว้ที่เวลแปดก็ได้แล้วก็เอาอีกสองเลเวลจากการใช้ประดับอันนี้ ซึ่งประดับสองอันหลังนี้นะครับสาย Holy Light เนี่ยไม่ได้ใช้เลยก็ให้ไปใช้ประดับที่ drop จาก dungeon ที่เป็น Necklace อันนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์จากการตีบวกด้วยก็คือยิ่งตีบวกสูงก็ยิ่งได้ค่า INT แล้วก็ค่า DEX เพิ่มแถมได้ลุ้น option ต่างๆเมื่อ drop ประดับจากการลง dungeon ด้วยนะครับ โดยแหล่งหาก็คือประดับสี่สิบอันนี้จะหาจาก dungeon พีโอนี่ส่วนประดับเลเวลหกสิบก็หาจาก dungeon เอ็ดการ์นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในช่วงต้นเกมของ Priest สาย Holy Light นะครับเริ่มกันที่การ์ดในส่วนของอาวุธก่อนนะครับใบแรกที่แนะนำก็คือการ์ด drop จะเพิ่มค่า DEX แล้วก็เพิ่มค่าฮิตค่า DEX ก็จะเพิ่มในส่วนของการลดไล่เวทนะครับทำให้เราไล่เวทได้ไวขึ้น หรืออาจจะไปใช้การ์ดที่เป็นการ์ดสีม่วงขั้นสูงหน่อยอย่างเช่นการ์ด Soldier Skeleton นะครับเอาไว้เพิ่มค่า Critical เพื่อมาช่วยให้สกิล Holy Light เนี่ยติด Critical ได้ง่ายขึ้น หรือจะใส่เป็นการ์ดที่เพิ่ม damage แก่เผ่าพันธุ์ธาตุแล้วก็ขนาดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดสีม่วงเหมือนกับการ์ด Soldier Skeleton เลยนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการ์ดประดับนะครับ สองใบแรกที่แนะนำอย่างมากในช่วงต้นเกมก็คือเซรอมหรือว่าวอร์มเทลนะครับ ทั้งสองใบเป็นการ์ด tier F ซึ่งหาค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็บวก DEX สองเท่ากันเลย สาเหตุที่บอกว่าเป็นการ์ดที่น่าใช้มากเนื่องจากว่า Priest ในช่วงต้นเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้อัพ DEX เลยเนี่ยเราสามารถหา DEX ได้จากการ์ดเหล่านี้นะครับ จะใส่การ์ดเพิ่มไปสองใบสามใบในประดับก็ได้ หรือว่าจะอัพดาวการ์ดก็เพิ่มค่า DEX เพิ่มขึ้นนะครับ หรือถ้าอยากได้การ์ดประดับที่เพิ่ม damage เวทมนต์ก็ใส่เป็นการ์ดมาลินนะครับ ซึ่งจะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้น หรือว่าใส่เป็นการ์ดโฮลองก็ได้ที่จะได้ค่า INT เพิ่มขึ้นนะครับ แต่สองใบนี้เป็นการ์ด tier สีม่วงนะครับ การ์ดมาลินเป็นการ์ด tier C แล้วก็โฮลองเป็นการ์ด tier B ก็หาการ์ดเหล่านี้มาใส่หรือว่าหามาอัพดาวได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนเสื้อนะครับ จะมีสองใบที่แนะนำนะครับ ใบแรกก็คือ Baby Desert Wolf ครับที่เพิ่มค่า INT โดยตรงทำให้เราสกิล Holy Light ได้แรงขึ้นนะครับ อีกหนึ่งใบที่ผมเห็นคนใส่กันเยอะก็คือ Enolian นะครับ เป็นการ์ดที่เมื่อตัว Priest ได้รับ damage กายภาพเนี่ยจะมีโอกาสใช้สกิล Improve นะครับ สกิล Improve Level หนึ่งในเวอร์ชัน The Ragnarok นี้นะครับจะเพิ่มค่า DEX ถึง สิบ แต้มเลยนะครับ แต่ว่าการ์ด Enolian เป็นการ์ด tier B จะหาค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการ์ดที่เหมาะกับการเล่น พี วี พี เท่านั้น เนื่องจากว่าเราต้องโดน damage กายภาพก่อนถึงจะใช้สกิล Improve Level หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดผ้าคลุมนะครับ ก็จะมีแนะนำเป็น Baphomet เจ อาร์ ซึ่งเป็นการ์ด tier D นะครับ การ์ด Bapho เจ อาร์ จะเพิ่ม AGI แล้วก็เพิ่ม Critical นะครับ ซึ่งก็ support กับตัวสกิล Holy Light ที่สามารถติด Critical ได้ แต่เกิดใครอยากได้การ์ดที่บวกค่า cri หรือค่า luck มาใช้ก่อนในช่วงแรกๆก็ใช้เป็น Mastering ก็ได้นะครับ Mastering เป็นการ์ด tier F นะครับ ซึ่งหาค่อนข้างง่ายแล้วก็ได้ค่า luck เพิ่มขึ้น ในส่วนของการ์ดรองเท้าใช้เป็นไข่หมุนเอาไว้ปั๊มยา เอส พี ได้แรงขึ้นก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่น Priest ที่มีสกิลเร่งฟื้นคืน เอส พี Magnificat นะครับ ก็อาจจะไปใช้การ์ดที่ปั๊มยา เอช พี แรงขึ้นก็ได้ อย่างเช่นการ์ด Merman นะครับ ที่ปั๊มทั้งยา เอช พี แล้วก็ เอส พี แรงขึ้น เผื่อเอาไว้เล่น พี วี พี ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันปั๊มยา เอช พี ได้แรงขึ้นด้วย ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนหัวนะครับ ใบแรกที่แนะนำก็คือ Elder Willow แต่ว่าสำหรับ Priest แล้วเนี่ยผมว่าไปใส่ Lightword เลยจะดีกว่า เนื่องจากว่าเป็นการ์ด tier เดียวกันก็คือ tier E โดยเอฟเฟกต์ของการ์ด Lightword นี้นะครับ เมื่อใส่โดยอาชีพสาย Aco เนี่ยจะได้ค่า INT แล้วก็ต้านทานเวทมนต์เพิ่มขึ้น หรือจะใส่การ์ดหนูม่วงก็ได้ซึ่งเป็นการ์ดม่วง tier B นะครับ ตอนที่สังหาร monster จะได้มีโอกาส drop ถุงเซนีนะครับ เอาไว้ทำให้เรามีเงินเพิ่มขึ้น และส่วนสุดท้ายก็คือการ์ดโล่นะครับ จะมี สาม ใบที่แนะนำก็คือการ์ดกันขนาดต่างๆ อย่างเช่นการ์ดบอสดาบที่กันขนาดเล็ก การ์ดออกทูธกันขนาดกลาง แล้วก็การ์ด Executioner กันขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถหยิบใช้การ์ดเหล่านี้ได้ตามสถานการณ์ได้นะครับ เจอ monster ขนาดเล็กกลางใหญ่ก็ใช้การ์ดกันขนาดนั้นไปเลย โดยใน สาม ใบนี้แนะนำให้ทำการ์ด Executioner ก่อนที่กันขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเราจะได้ลง dungeon ต่างๆในช่วงต้นเกมได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น dungeon solo ที่ต้องไปตีพีโอนี่แล้วก็ golem นี่นะครับ ก็จะเป็น monster ขนาดใหญ่ทั้งหมดเลย ส่วน dungeon ต่อไปที่เป็น dungeon เอ็ดการ์เนี่ยต้องตี Dragon Tail แล้วก็เอ็ดการ์ใช่ไหมครับ เอ็ดการ์ก็เป็นขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน ลำดับต่อมาแนะนำการฟาร์มของอโคแล้วก็ Priest กันนะครับโดยในช่วงต้นเกมเราจะเดิน quest ไปเรื่อยจนกว่าตัวละครจะเวล สามสิบ แล้วถึงจะเริ่มฟาร์มจริงจังแล้วนะครับ map แรกก็คือ Socket Desert สี่ นะครับจะมี monster drop ที่มีเลเวล สามสิบ แล้วก็เลือดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งตอนมาฟาร์มก็ได้ลุ้นการ์ด drop ที่เพิ่มค่า DEX เอาไว้เพิ่มค่าลดไล่ด้วย map ต่อมาก็คือ Socket Desert สิบหก นะครับจะมี monster Baby Desert Wolf เราจะได้ลุ้นการ์ดหมาน้อยที่เพิ่มค่า INT ในส่วนของเสื้อด้วยนะครับ และใน map นี้ก็มีหมาน้ำตาลที่ drop การ์ดม่วงที่ตีขนาดเล็กแรงขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาในช่วงประมาณเลเวลสามสิบปลายๆเนี่ยก็มาฟาร์ม monster ใน Beach Dungeon East ได้นะครับ แผนที่นี้จะมีเมกาโลดอนซึ่งโดน damage จากสกิล Holy Light เนี่ยค่อนข้างแรงเนื่องจากว่าเป็น Undead และใน map นี้ก็มี Hydra เราก็ตีไปด้วยเลยจะได้ลุ้นการ์ดม่วงนะครับ และเมื่อเปลี่ยนอาชีพเป็น Priest แล้วเราก็ฟาร์มด้วยสกิล Holy Light เหมือนเดิมนะครับ map แรกที่นำให้มาฟาร์มหลังจากเปลี่ยน Priest ก็คือ Komodo Beach นะครับซึ่ง map นี้จะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็มอนค่อนข้างเยอะตรงชายหาดนะครับมีทั้ง monster ที่ drop เป็นการ์ดสีทองนะครับแล้วก็พวกหอยต่างๆแล้วก็แมวน้ำนะครับ หรืออาจจะข้ามขั้นไปฟาร์มที่พีระมิดชั้นที่สองเลยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าจะเป็น monster undead ค่อนข้างเยอะมีทั้ง Soldier Skeleton Archer Skeleton แล้วก็มัมมี่ที่เป็น undead นะครับทำให้เราใช้สกิล Holy Light ใส่ค่อนข้างแรง แถมได้ลุ้นการ์ด เอส เอส เอาไว้เพิ่มค่า Critical ในอาวุธด้วยนะครับ แต่ map นี้จะเป็น map ยอดนิยมนะครับคนจะค่อนข้างเยอะใครที่อยากฟาร์ม monster undead แบบชิวๆไม่หวังการ์ดก็มาฟาร์มที่พีระมิดชั้นที่สี่ได้มีทั้งไอซิสมัมมี่มัมมี่แดงแล้วก็หมาดำที่จะแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อมาเป็นคำแนะนำในการไต่หอคอยในเกม The Ragnarok นะครับตอนที่เป็นอาชีพอโคอยู่ก็ใช้แค่สกิล Holy Light ในการไต่หอคอยนะครับ แล้วก็ใช้สกิล buff อย่างเช่นพวกเพิ่มค่าจิหรือว่า buff Blessing เอาไว้ทำให้สังหาร monster ได้ไวยิ่งขึ้น จริงๆแล้วตอนเป็นอโคจะมีสกิลหมู่ก็คือ Signum Crucis นะครับสกิลนี้ผมได้ลองอัพเลเวลสิบมา test แล้วรู้สึกว่า damage ไม่ได้แรงมากนะครับแถมมีหลอดไล่ด้วยนะฮะ จะเห็นว่า damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผม Holy Light ทีหนึ่งเนี่ย แปดพัน เก้าพัน เลยนะครับ และเมื่อเปลี่ยนอาชีพเป็น Priest แล้วนะครับการไต่หอคอยก็จะง่ายขึ้นเนื่องจากว่าเรามีสกิลหมู่แมกนัสแล้วนะครับ แม้ว่าแมกนัสจะมี cooldown ค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าในช่วงที่ติด cooldown เนี่ยเราก็ใช้ Holy Light สังหาร monster ต่อได้เลย และสุดท้ายก็คือ trick เล็กน้อยของอาชีพอโคแล้วก็ Priest นะครับ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นเกมก็คือเราสามารถใช้สกิล Holy Light แบบไร้หลอดได้โดยที่ไม่ต้องอัพค่า DEX เลยนะครับ โดยตัวอโคที่ผม test เนี่ยมีค่าลดล่าอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็คือสกิล Holy Light เนี่ยสามารถไร้หลอดได้แล้ว เรามาลองไล่กันดูว่ามาจากส่วนไหนบ้างนะครับ อันแรกคือสกิล Blessing นะครับซึ่งจะเพิ่มค่า DEX ยี่สิบเอ็ด แต้ม เทียบเท่ากับค่าลดไล่สองร้อยสิบ แต้มนะครับ ต่อมาคือใส่อาวุธคาถาจะได้ค่าลดไล่สองร้อย แต้ม อันที่สามก็คือใส่การ์ด drop สองดาวจะบวกค่า DEX สาม แต้ม อันที่สี่ก็คือใส่การ์ด Wormtail สามดาวที่ประดับนะครับจะได้ค่า DEX ทั้งหมด ห้า แต้ม อันที่ห้าก็คือใส่การ์ด Wormtail หนึ่งดาวที่ประดับนะครับ จะได้ค่า Dex สองแต้ม แล้วก็มี job level bonus ที่ได้ค่า status ต่างๆด้วยนะครับ รวมแล้วก็ได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ส่งผลให้ตัวละครอโคของเราเนี่ยมีค่าลดไล่ที่ค่อนข้างเยอะโดยที่ไม่ต้องอัพค่า Dex เลยนะครับ อีกหนึ่งเทคนิคก็คือสกิล Holy Light เนี่ยสามารถไล่ข้ามกำแพงไปตี monster ฝั่งตรงข้ามได้ จะกดมือก็ได้หรือว่า auto ก็ได้ขอแค่ระยะโจมตีของ monster เนี่ยอยู่ในระยะสกิลนะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นอาชีพ Priest สาย Holy Light นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ